<coughs> สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ Rap Alert รายการที่เราจะมาติดตามข่าวสารฮิปฮอปรายวันกับผม Lilล้อ aka ยังอีก โดยที่วันนี้ครับผมขอพูดถึงเรื่องราวการเสียชีวิตของพี่ชายของ Lil Durk ฮะหรือ DThang แห่งชิคาโกของเรานั่นเอง และบอกเลยว่าการเสียชีวิตครั้งนี้ฮะผมต้องขอพูดหน่อยแล้วล่ะ เพราะมันน่าจะสืบเนื่องโดยตรงมาจากการปากพล่อยของ Lil Durk ของเราแม่งไม่หยุดหย่อนนั่นเอง แล้วเรื่องราวจะเป็นมายังไงฮะ เราจะไปพูดถึงสาเหตุการตายของพี่ชายของ Lil Durk กัน แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ไปเติมพลังก่อนดีกว่าครับ และเมื่อวานนี้ฮะมันมีข่าวคราวออกมาบอกว่าพี่ชายของ Lil Durk อย่าง DThang ฮะถูกยิงเสียชีวิตที่ชิคาโกนะ เรื่องราวเนี่ยมันก็มีอยู่ว่าในคืนวันนั้นฮะ DThang หรือว่าพี่ชายของ Lil Durk เนี่ยได้ไปเที่ยว strip club ที่ชิคาโกฮะแล้วก็มีพยานบอกว่าในขณะที่เขาเนี่ยไปเที่ยวอยู่อยู่ในร้านนะนะก็มีคนเห็นว่าเขาเนี่ยพกปืนมาด้วยนะไอตัว DThang เนี่ยแต่อย่างไรก็ตามฮะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ไปมีปากเสียง แล้วก็เกิดการยิงกันขึ้นฮะการยิงกันขึ้นครั้งนั้นเนี่ยทำให้ปืนเนี่ยยิงไปที่ขาของตำรวจนะและนี่เป็นเรื่องที่แปลกมากๆเลยฮะตำรวจไปทำอะไรอยู่ที่บาร์เปลื้องผ้าก็ไม่รู้ แต่ตำรวจคนนั้นถูกยิงที่ขาแล้วตำรวจก็บอกว่าตำรวจเนี่ยเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเลยฮะ DThang เนี่ยพกปืนขึ้นมาก่อนที่จะมีคู่อริแก๊งอริฮะมาแล้วก็เปิดฉากยิงกันกระหน่ำเลย และกระสุนเข้าไปโดนหัวของพี่ชายของ Lil Durk อย่าง DThang เสียชีวิตคาที่เลยฮะงานนี้ฮะตำรวจสรุปออกมาว่านะมันน่าจะเป็นการยิงกันจากการแก้แค้นของเรื่องแก๊งนั่นเองฮะหลายๆคนก็สงสัยว่าจะเป็นการแก้แค้นเรื่องอะไร นอกจากนั้นเนี่ยตำรวจเนี่ยมั่วหรือเปล่า แต่ว่าผมเนี่ยจะขอพูดกลับไปถึงเรื่องบางเรื่องที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตฮะคือต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าคุณโตมาจากโอบล็อกหรือชิคาโกเนี่ยหรือที่เขาเรียกว่า Chiraq อะนะฮะมันเป็นที่ที่น่ากลัวที่สุดหรือเรียกว่าสลัมที่สุดในแถบแถบนั้นอะและในวงการแรปเนี่ยเขายังว่ากันว่าเป็นที่ที่เถื่อนที่สุดในอเมริกาอีกด้วยนะในโอบล็อกเนี่ยฮะแล้วคนที่เกิดมาจากโอบล็อกเนี่ยก็จะเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่แบบว่าแม่ยังเด็กพ่อยังเด็กพ่อแยกทางกัน แม่เป็นแก๊งสเตอร์ขายยาติดยา แล้วก็ต้องมารวมกลุ่มกันอยู่ที่ bando หรือที่ที่เขาเรียกว่า abandoned house หรือบ้านที่ถูกทิ้งไปอะฮะกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในถนนแถบเดียวกันเนี่ยก็จะมายึดแก๊งยึดแก๊งยึดแก๊งและแต่ละที่เนี่ยก็จะมีแก๊งตามเขตถนนเขตซอยของตัวเอง เพราะฉะนั้นฮะบอกได้เลยว่าไม่ใช่สภาพที่คนที่โตมาแล้วเนี่ยจะมีชีวิตที่ดีได้ อย่างแน่นอนฮะไม่ว่าจะเป็น Chief Keef Lil Reese Lil Durk โอ้โห มีใครอีกหลายๆคนเลยยังชงยังช็อปไม่ต้องพูดถึงนะฮะว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เขาหลายๆคนเนี่ยถูก portray หรือถูกสื่อเนี่ยตีออกมาว่าเป็นคนที่มีปัญหาที่สุดในวงการแรปก็ว่าได้ยิงกันตายทุกอาทิตย์ไม่ว่าจะในกี่ปีเนี่ยก็จะมีคนจากแก๊งใดแก๊งหนึ่งเนี่ยตายไปอย่างแน่นอนฮะอย่างล่าสุดเนี่ยที่ King Von ของเราก็เพิ่งจะถูกยิงเสียชีวิตไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่คุณเนี่ยเติบโตมาจากที่ชิคาโกหรือ O Block เนี่ยเพลงของคุณดนตรีของคุณที่สื่อออกมาเนี่ยแม่งจะก้าวร้าวมากเลยเว้ยแม่งจะต้อง diss คนที่อยู่ถนนข้างกันเพราะชีวิตของเขามีอยู่แค่นี้ฮะจะพูดถึงการขายยาพูดถึงอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นการ diss กันเนี่ยจะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของคนที่โตมาจากแถบๆนั้นอยู่แล้วและแน่นอนฮะ Lil Durk ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบไป diss คนตายฮะไม่ว่าจะเป็นทูก้งทูก้าหรือใครก็ตามฮะและก็อีกหนึ่ง example หรือว่าอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้เราได้เห็นกันก็คือ Chief Keef ฮะเมื่อก่อน Chief Keef ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่ชอบแรปชอบ diss ชาวบ้านชอบ diss คนตายใครตายนี่ Chief Keef จะชอบลง Twitter เลยสมน้ำนงสมน้ำหน้าแล้วก็เอาไปพูดในเพลงว่ากู smoke แบบว่ากูเอาเถ้าถ่านเอาเถ้าธุลีของมึงมาเอามา roll blunt ดูดเอามา roll joint ดูดนะครับและเนี่ยก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เพื่อนของ Chief Keef เนี่ยถูกยิงตายเต็มไปหมดเลยเพราะถึงแม้ว่าในตอนหลังเนี่ย Chief Keef จะย้ายออกไปฮะแต่ Chief Keef เนี่ยยังในช่วงแรกๆที่ย้ายออกไปนะยังชอบ diss คนตายแล้วก็ diss คนที่อยู่ที่ชิคาโกอยู่ที่ O Block อยู่ทำให้เพื่อนของเขาที่อยู่ที่นั่นน่ะตกเป็นเป้าหมายแล้วก็เกิดการยิงกันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆฮะเรื่องเดียวกันเกิดขึ้นกับ Lil Durk ฮะ Lil Durk ชอบ diss คนตายเสมอมาอย่างที่ผมได้บอกไปนะและอีกหนึ่งเรื่องหลักอีกหนึ่งคนหลักที่เขาเพิ่ง diss ไปเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วเลยคือ เอฟ บี จี Duck ฮะเขากับ เอฟ บี จี Duck เนี่ยมีเรื่องราวกันมามากมายผมก็เคย cover ไว้ใครอยากรู้เรื่องก็สามารถไปฟังกันได้นะ เอฟ บี จี Duck สองคนนี้เป็นคู่อริกันมานานฮะอย่างไรก็ตาม เอฟ บี จี Duck เพิ่งถูกยิงตายไปเมื่อประมาณปี สอง ปีที่แล้วฮะและสี่เดือนที่แล้วทั้งๆที่ Lil Durk ของเราได้ออกมาประกาศตั้งแต่ต้นปีแล้วบอกว่าเขาเนี่ยต่อไปนี้จะไม่ diss คนตายอีกแล้วเพราะทุกครั้งที่เขา diss คนตายเนี่ยแม่งมีเรื่องตลอดเลย King Von ก็โดนฆ่า โอ ที เอฟ Nunu ก็โดนยิงตายไปเมื่อปี สองพันสิบสี่ แต่อย่างไรก็ตามฮะพอ เอฟ บี จี Duck ตายเนี่ย Lil Durk ของเราก็ไม่รอช้าที่จะไปทำเพลง diss เขาแล้วก็พูดถึง เอฟ บี จี Duck ไว้งานเนี้ยหลายๆคนก็เลยมองว่าเนี่ยเป็นเหตุผลฮะเพราะอีตัว Lil Durk อ่ะ diss คนที่อยู่ชิคาโกแต่ Lil Durk ออกไปจากชิคาโกตั้งนานแล้วแล้วคนที่ต้องมารับกรรมก็คือพี่น้องที่ยังอยู่ในชิคาโกนั่นเองฮะเรื่องเนี้ยก็เป็นกระแสอยู่มากมายเลยทำให้ DThang ฮะพี่ชายของ Lil Durk เนี่ยได้ออกมาโพสต์ไปในแนวการปกป้อง Lil Durk อีกต่างหากฮะหลังจากเขาโพสต์ได้วันเดียว DThang ของเราถูกยิงกลางหัวเสียชีวิตเนี่ยแหละฮะมันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้ผมคิดได้ว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นที่ Lil Durk เนี่ยไม่ยอมหยุดพูดสักทีหรือเปล่าอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะเพราะสุดท้ายแล้วฮะในคดีนี้เนี่ยตำรวจก็ยังไม่ได้สรุปหรือไม่ได้พิสูจน์อะไรออกมาบอกให้เราได้รู้ไว้นะเพียงแต่วันนี้ผมออกมาพูดสิ่งที่เขาพูดกันในโลกอินเทอร์เน็ตและความจริงที่มันเกิดขึ้นให้ทุกคนได้ฟังกันเท่านั้นเองอ่ะอย่างไรก็ตามครับผมก็ยังไม่รู้หรอกว่าใครฆ่าแต่ถ้ารู้เมื่อไหร่ผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังอย่างแน่นอนในวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าแกงแกง peace.